สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับผมก็วันนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่องครับครบกำหนดถ่ายน้ำมันเครื่อง น้องคีนเราแล้วทุกคน ก็ตอนนี้กำลังเอาน้ำมันเครื่องออกนะครับ
ก็
พี่ทอมยกหัวเลยนะ
อ้าวทำแล้วเหรอ
ฮะ ยัง ก็รอบนี้จะใช้น้ำมันเครื่องของ Pulsar Long Life Gold Plus นะครับก็เป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับเกรดพรีเมียมนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องกันตัวนี้นะครับผม ก็สามารถใช้ กับเครื่องสำหรับรถบรรทุก ดีเซลนะครับ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์หัวฉีด common rail นะครับอย่างเช่นเครื่องผมนี่แหละครับที่กำลังจะเปลี่ยนถ่ายใส่ลงไปนะครับผม ก็ได้ซื้อของมาให้พี่ทอมเปลี่ยนให้ ก็เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องออกเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเติมตัวนี้ครับก็ เป็นกองแล้ว กองเก่าดำมากไหมพี่ทอม โคตรดำนะเนาะ เดี๋ยวพามาดูกองเก่าครับ ดำปี เรียบร้อยครับเมื่อกี้ก็ไปซื้อกองหมดไป
พันกว่า
1,000 กว่า แล้วก็เมื่อกี้เกลียวล้มพี่ทอมบอกว่าเกลียวมันล้ม
นานแล้ว
มันนานนะเนาะพี่เนาะ
บางที่เขาใช้บล็อกลมยิงด้วยไง
โอ้
เสียหมดละ ร้อนๆอ่ะบล็อกลมยิงอ่ะ
เรียบร้อยนะพี่เนาะ ตัวนี้300พร้อมโอลิง อ๋อแยกให้มันขึ้นมาก่อนใช่ไหมพี่
แยกให้มันเต็มเลย
อ๋อ
ทองดำหมดแล้วเลย
ดำหมดแล้ว ตัวนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้พี่ทอมขึ้นโคตรเร็วอ่ะ
ไวไหม
ใช่
น้ำมันเยอะมั้ง
เยอะเต็มถัง
น้ำมันเต็มถังเอาไว้
อ๋อ
แยกไปกี่ทีก็ขึ้นมาแล้ว
มาแล้วพี่ ก็คุณสมบัติตัวนี้นะครับของน้ำมันเครื่อง Pulsar Long Life Gold Plus นะครับ พี่ทอมเมื่อกี้พี่ทอมว่าเน้นอะไรแท้หมดเลย คือกองผมเบิกศูนย์มันใช้ได้นานกว่าใช่ไหมพี่
ใช่
กลับมานะ
ได้
นี่ไปไหนอ่ะ
นอนพี่
นอน ก็วันนี้ตั้งวาล์วด้วยนะพี่ทอม
ครับผม
ขอแบบว่า
จัดให้ ตอนนั้นเข้ามาตั้งตอนนั้นไอ้ชายตั้งให้เหรอ
ใช่มั้งพี่
ใช่ไหม
เงียบเซฟแรงมีไหม เดี๋ยวเปิดฝาวาล์วดูเป็นไงกัน รอบที่แล้วก็มาตั้งที่นี่แหละ ถ้าอยู่เชียงของผมก็จะมาตั้งกับพี่ทอมนะครับ ก็คุณสมบัติของน้ำมันเครื่องนะครับ Pulsar Long Life Gold Plus นะครับ ก็ เทคโนโลยี ที่ทันสมัยนะครับ MRT ก็ทำให้เครื่องยนต์ ทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับผม ลื่นไหล ปกป้องการสึกหรอนะครับหรือว่าชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์นะครับได้ดีครับผม แล้วก็ช่วยเพิ่ม พลังอัตราการเร่งและก็ทนความร้อนได้สูงแม้ เราใช้ในรอบเครื่องที่สูงนะครับ ก็ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นลดเขม่า ช่วยปกป้องกัน ระบบ EGR เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผม ก็อย่างรถผมนะครับ Isuzu 360 คันนี้นะครับ ก็ใช้น้ำมันเครื่อง ตัวนี้นะครับผมนี่ครับหมดแล้วครับ1 แกลลอนก็เวลารถผมเดินทางไกลๆนะครับ ก็มีความร้อนสะสมที่สูงมากเพราะผมเดินทางทีนี่สายตู้เย็นนี่พี่ทอม1,000 โลนะ
ใช่ใช่
ไปกลับคือ1,000ยืนพื้นแน่นอน
ไปกลับประมาณ2,000อ่ะ
ใช่สายเชียงของนะครับ ก็ช่วยในเรื่องความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยครับผม ก็ผมนี่จะใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่30 ลิตรได้
30 ลิตร
กับเครื่องนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ช่วยยืดอายุในการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ช่วยยืดอายุในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ได้นานกว่าเดิมครับผมก็ปกติผมใช้อยู่ประมาณ 20,000 โลใช่ไหมพี่ทอมอีซูซุ ก็ยืดสัก 25,000 ได้ไหม ได้นะครับ ก็น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ Pulsar Long Life Gold Plus นะครับ ก็มี มาตรฐานรองรับระดับโลกครับของน้ำมันเครื่องนะครับผม ก็ ความหนืดตัวนี้ก็อยู่ 15-40W นะครับ ก็เหมาะสำหรับรถบรรทุกทั่วไปนะครับ จะรถยนต์ รถใหญ่ ก็สามารถใช้ได้หมดครับผม ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวตั้งวาล์วเก็บหน่อย ก็ ผมจะตั้งวาล์วอยู่ประมาณ 60,000 โล หรือว่าประมาณปีละ2 ครั้งเนาะ
ใช่ประมาณนั้น
ก็กำลังพอดีเนาะพี่ทอม
โดยประมาณ
โดยประมาณครับผมตั้งอยู่ประมาณปีละ2 ครั้ง ก็ใครสนใจน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับก็ไปหาซื้อตามได้ ไปหาซื้อได้นะครับตามร้านขายอะไหล่ รถบรรทุกทั่วไปหรือว่าตามอู่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ครับ พาซ่า Long Life Gold Plus นะครับ 15W40 นะครับผม ก็มีทั้งกะลอน 18 ลิตร กะลอน 6 ลิตร แล้วก็ กะลอน 1 ลิตรครับ เป็นไงบ้างพี่ทอมจำไหม
ก็เริ่มดีขึ้นกว่าตอนนั้นนะ ตั้งแต่เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดไป
ก็ถ้าใครติดตามผมเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดไปแล้วแต่ว่ายอมรับว่ากำลังมาเต็มกว่าเดิมพี่
ดีไหม
ดีกว่าเดิม ตอนเปลี่ยนไปตอนแรกผมเปลี่ยนออกจากนี่ไปก็ไม่ได้เบิ้ลใช่ไหม พอผมเข้าไปบ้านอะเบิ้ลติดตีนกว่าเดิม เสียงมากว่าเดิม เป็นไงบ้างห่าง
เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย
แต่มันดังแล้วนะผมว่ามันดังแล้ว ห่างไงพี่
ห่าง
ช่วงท้ายห่าง
ห่างหมดทุกตัว
ห่างหมดทุกตัว
นานแล้วเนาะ
นานแล้วอ่ะก็ ไม่ค่อยได้ขึ้นมานะพี่เนาะผม
ไปวิ่งอยู่ข้างล่างเลยเนาะ
วิ่งอยู่ข้างล่าง
ช่วงก่อนวิ่งไม่สอนมั้ง
ใช่ นี่ครับ แต่ยอมรับว่าผมตั้งวาล์วที่เนี่ย ผมเคยตั้งรอบนั้นพี่ทอมตั้งให้เนาะรอบแรกที่ผมมาหาพี่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปหวด จากนครศรีธรรมราชอ่ะ46 ตันอ่ะ หวดขึ้นมาข้ามอ่ะพอมาถึงหน้าด่าน ปกติเสียงเครื่องอ่ะเราซัดมาเกือบ 2,000 โลเนี่ย เสียงเครื่องมันจะแบบ คือมันดังเลยคือมันร้อนแต่รอบนั้นผมยืนฟังเฮ้ย เป็นไปได้ไงไม่เชื่อตอนแรกอ่ะ พอมาตั้งรอบสองโอ้ก็เลยตั้งเชียงของน้องพี่ทอมครับ หลายเสียงแล้ว เนี่ยครับ ก็โอเคครับผม ก็คลิปนี้ ขอบคุณมากครับที่มารับชมกันจนจบนะครับผมก็ฝากน้ำมันเครื่อง Long Life Gold Plus นะครับ น้ำมันกึ่ง สังเคราะห์นะครับผมแต่เกรดพรีเมียมครับ ก็เหมาะสำหรับเครื่องยนต์ common rail อย่างเช่นพวกเราใช้งานหนักๆนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับ Long Life Gold Plus พาวซ่า Long Life Gold Plus ครับ